สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้วิชาภาษาไทย เราจะมาเรียนกันเรื่องการอ่านออกเสียงนิทาน ในหนังสือวรรณคดีลำนำ หน้าที่เก้า หลักการอ่านออกเสียง ข้อที่หนึ่ง อ่านให้คล่องและถูกต้องตามอักขระวิธี ข้อที่สอง อ่านออกเสียง รอเรือ ลอลิง คำควบกล้ำให้ชัดเจน ข้อที่สาม แบ่งวรรคตอนในการอ่านให้ถูกต้อง และข้อที่สี่ ใช้เสียงดังพอเหมาะไม่เบาเกินไปหรือตะโกน ลำดับต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมาสาธิตนะคะ วิธีการอ่านนะคะ ออกเสียงที่ถูกต้องให้กับนักเรียนนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ กากับเหยือกน้ำ กาตัวหนึ่ง รู้สึกกระหายน้ำมาก จึงบินออกไปหาน้ำมาประทังชีวิต ไปพบเหยือกน้ำใบหนึ่ง เห็นมีน้ำอยู่ รู้สึกยินดีมาก แต่พอจะกินก็รู้ว่าในเหยือกมีน้ำอยู่น้อยเหลือเกิน กาพยายามผลักเหยือกจะให้เอียงล้มลงเพื่อจะได้กินน้ำ แต่เหยือกหนักเกินไป จนผลักไม่ไหว ในที่สุดก็คิดขึ้นได้ จึงใช้ปากคาบหินก้อนเล็กๆ ใส่ลงไปในเหยือกทีละก้อนทีละก้อน ทำให้ระดับน้ำสูงขึ้น จนสามารถกินน้ำได้ดังที่หวัง อ้าว นักเรียนฟังคุณครูอ่านจบไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมอบหมายให้นักเรียนนะคะ กลับไปอ่านทบทวนหลายๆครั้งนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้อ่านได้เก่งๆนะคะ แต่ว่าสำหรับตอนนี้เรามาผ่อนคลายโดยการไปดูนิทานเรื่องกากับเหยือกน้ำกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง นกกากับเหยือกน้ำ วันหนึ่งในฤดูแล้ง น้ำตามหนองน้ำและลำธารต่างก็แห้งขอดลงไปหมด มีกาตัวหนึ่ง ซึ่งยังไม่ได้กินน้ำแม้แต่หยดเดียวเลยทั้งวัน มันกระหายน้ำเป็นอย่างมาก จนแทบไม่มีเรี่ยวแรงจะบินไปไหนได้อีก เออ รู้สึกคอแห้งสุดๆไปเลย อากาศร้อนๆอย่างนี้ บ่อน้ำก็แห้งหมดแล้ว ฉันจะไปหาน้ำที่ไหนดื่มล่ะเนี่ย เอ เจ้ากาบินวนไปวนมาอยู่บนฟ้าเพื่อที่จะมองหาแหล่งน้ำ แต่จนแล้วจนรอดมันก็ไม่พบบ่อน้ำสักบ่อ มันจึงบินมาเกาะที่กิ่งไม้เพื่อหาที่พักเอาแรง
เออ ปีกของฉันแทบไม่มีแรง เออ ฉันหิวน้ำเหลือเกิน
แต่โชคดีที่มันบินมาเกาะที่ต้นไม้ต้นนี้ มันเผอิญเหลือบไปเห็นเหยือกน้ำใบหนึ่งตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ เจ้ากาไม่รอช้ารีบบินลงไปดูในทันที
<laughs> ในที่สุดฉันก็เจอน้ำแล้ว ดีใจจังเลย
แต่เจ้ากาก็พบว่าเหยือกน้ำใบนั้นทั้งสูงและมีปากแคบ โดยภายในเหยือกนั้นก็เหลือน้ำอยู่น้อยเต็มที กาจึงครุ่นคิดหาวิธีการที่จะกินน้ำในเหยือกนั้น
ทำยังไงนะ ฉันถึงจะกินน้ำในเหยือกนี้ได้ โอ้ย อยู่ใกล้แค่นี้แท้ๆ แต่มันก็ต้องมีทางสิ เอ๊ะ จะทำยังไงดีนะ
เจ้ากาทั้งพยายามแหย่จะงอยปากของมันลงไป
อ้าย ไม่ถึง ไม่ถึง ยังไงก็ไม่ถึง
พยายามผลักเหยือกน้ำให้ล้มลง แต่มันก็ไม่มีเรี่ยวแรงพอ
นี่แน่ นี่แน่ ล้มสิ ล้มสิ โอ้ย เหนื่อยจังเลย
ไม่ว่าจะวิธีใด จนแล้วจนเล่า มันก็ยังไม่สามารถกินน้ำในเหยือกได้สักที
ฉันเหนื่อยแล้วนะเนี่ย เออ ถ้าฉันนะ ตัวเล็กๆเท่าเจ้ากรวดพวกนี้ ก็คงจะบินลงไปในเหยือกได้แล้ว โธ่ เจ้ากรวดน้อย เจ้าก็คงหิวน้ำเหมือนกับฉันสินะ
เจ้ากาคิดน้อยใจว่า ถ้ามันตัวเล็กเท่าก้อนกรวด ป่านนี้คงเข้าไปในปากแคบๆของเหยือกได้ มันจึงลองคาบกรวดหนึ่งก้อน แล้วใส่ลงไปในเหยือก
เอ๊ะ ดูสิ เมื่อฉันคาบกรวดใส่ลงไปในเหยือก น้ำในเหยือกก็เพิ่มสูงขึ้น แล้วถ้าฉันเอากรวดหลายๆก้อนใส่ลงไปละก็นะ น้ำต้องเพิ่มสูงถึงปากเหยือกแน่ๆเลย
เมื่อคิดได้ในที่สุด มันก็ตัดสินใจไปคาบก้อนกรวดมาใส่ลงไปในเหยือกทีละก้อน ทีละก้อน จนระดับน้ำภายในเหยือกค่อยๆสูงขึ้นถึงคอเหยือก แล้วกาก็ได้กินน้ำในเหยือกนั้นอย่างสมใจ
อืม อ่า ชื่นใจจังเลย จะว่าไป ฉันเนี่ยก็เป็นกาที่ฉลาดเหมือนกันนะ <laughs>
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การใช้สติปัญญาย่อมค้นพบหนทางแห่งความสำเร็จ
หลังจากที่นักเรียนนะคะรับชมนิทานเรื่องกากับเหยือกน้ำแล้วนะคะ คุณครูก็จะมอบหมายภาระงานให้นักเรียนนะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะตอบคำถามจากเรื่องนะคะที่นักเรียนนะคะได้อ่านแล้วก็ได้ดูจากนิทานไปแล้วนะคะ มีทั้งหมดอยู่สี่ข้อนะคะ ให้ทำลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะอ้าวสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วว่าพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ